The Psychology of Money โดยคุณ Morgan Housel ถ้าถ้าอ่านนามสกุลผิดต้องขอโทษนะครับ ก็คือ Psychology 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 of Money ก็จิตวิทยาแห่งเงิน เล่มนี้มีแปลไทย เป็นหนังสือที่เราอ่านแล้วผิดคาดมากๆ ผิดคาดเพราะมันดี ดีดีแบบดีอ่ะ แล้วก็หนังสือไม่ได้หนาเนี่ยถ้าเล่มที่เราถืออยู่เนี่ยก็ สองร้อยสามสิบแปด หน้า แป๊บเดียวก็จบ แล้วก็หนังสือไม่ได้แน่นหมายถึงว่าตัวหนังสือไม่ได้แน่น text ไม่ได้แน่น เว้นทุกอย่างอ่านดี มีกราฟ มีหน้าคั่นอยู่ พูดตรงๆตอนตอนแรกที่ที่หยิบมาอ่านนึกว่าแบบ โอ้โห แม่งคงแบบ เชี่ยสอนกูเรื่องการเงินวินัยการเงินเยอะแน่เลย กลายเป็นว่าไม่ใช่ คุณมอร์แกนเนี่ย เขียนเป็นหนังสือจิตวิทยา เป็นหนังสือจิตว่าที่แบบเงินเงินมันไม่ใช่แค่เงินมันคืออำนาจ มันคือวินัย มันคือมันคือการสะสมของประสบการณ์ มันคือการเก็บเล็กผสมน้อย มันคือการเอ่อโอ้มันมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบตัวเงินอย่างเดียว มันคือแบบบอกเหมือนถ้าพูดแบบแมสอยู่ในความเงินอยู่ในอากาศ มันก็มันก็มันก็ใช่คือเงินมันอยู่ในอากาศจริง ขึ้นอยู่ว่าเราจะเก็บและดูแลเขายังไง แล้วเงินชอบอะไรและเศรษฐกิจมันเป็นยังไง เขาลงลึกไปถึงขั้นแบบ เออทำไมเอ่อธุรกิจบางธุรกิจถึง work ทำไมบางธุรกิจถึงไม่ work ทำไมบางคนถึงเก็บเงินอยู่ทำไมบางคนถึงแบบสะสมเงินได้ดี ตัวอย่างที่โอ้ทุกคนน่าจะพูดเหมือนกันหมดคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เล่มนี้ก็มีแง้มๆเรื่องคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เหมือนกัน คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยที่แบบเราเชื่อคนที่อยู่สายการเงินหรือแบบต่อให้เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปก็อาจจะคุ้นหูหน่อยว่าเป็นคนรวยคนรวยคนรวยเนี่ย คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่ะแกไม่ได้รวยตั้งแต่แบบยี่สิบนะเว้ยแกมารวยตอนแกอายุเยอะนะและเหตุผลที่แกรวยคือแกซื้อหุ้นแบบค่อยๆซื้อหุ้นเช่นเอ่อตอนเนี้ยแกมีเงินสมมติมีเงินหมื่นหนึ่งแกอาจจะซื้อหุ้นห้าพันบาทแล้วก็ได้กำไรจากหุ้นสมมติห้าร้อยไอ้ห้าพันได้ห้าร้อยมันสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสมมติห้าเปอร์เซ็นต์ก็สองร้อยห้าสิบบาทแล้วแกเอาสองร้อยสิบบาทนั้นมาเติมแล้วทีเนี้ยมันก็ปันผลแล้วมันก็ทยอยทยอยเก็บเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆคือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อะแกแกแกรวยเพราะงี้เลยแกแกถึงแบบมีเงินเยอะตอนอายุแกเยอะมากๆไงเพราะว่าพอแกมีเงินแกก็ไปเติมในหุ้นแกมีเงินแกก็ไปเติมในหุ้นแกมีรายได้เสริมแกก็มาเติมจนสุดท้ายเนี่ยความเหนื่อยที่แกแบบเก็บมาตลอดเนี่ยสุดท้ายมันก็แบบบุ้มออกมากลายเป็นโอ้ว้าวปันผลแต่ละเดือนก็สามารถดูแลแกได้อะไรเงี้ยเหมือนกับคุณดิวคุณดิว ที่ ที่แกซื้อเรือยอชต์อะที่แกมีรถหลายๆคันน่ะ แป๊บนะขอดู ชื่อคุณดิว วิรวัฒน์ป่ะ วิราวัฒน์คุณดิวอ่ะ คุณดิววิรวัฒน์เนี่ย ที่เขา เขาเหมือนเป็นกูรูด้านด้านการเงินหน่อยแล้วเขาก็ช่วงหลังนี้ที่เขาทำคอนเทนต์มากขึ้นเนี่ย เหมือนกันคือคุณดิวต้องเข้าใจนะว่า บ้านเขามีใช่แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องสร้างด้วยตัวเองเหมือนกัน แล้วคุณดิวว่ายี่สิบช่วงอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยเขาก็ทุ่มเทกับงานเขาก็เอ่อฉลาดเก็บในหุ้นของ ทางหุ้นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ย จนทุกวันนี้แกก็ใช้ชีวิต ได้ใช้ชีวิตเลยแหละ ในในตอนนี้ที่มีคอนเทนต์มีอะไรทุกอย่างที่ที่เห็นเห็นกันอยู่ครับ เนี่ยเราว่าระหว่างเหมือนคุณดิวคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์เขาก็เข้าใจเรื่องแบบจิตวิทยาของการเงินไง Psychology of Money เนี่ย แล้วว่าเขาเข้าใจ แล้วเขา เดินหมากถูกต้องจนตอนนี้ เงินก็เริ่มดูแลเขาแล้วเพราะช่วงแรกเขาเขาเองเขาก็บริหารเงินแล้วก็ดูแลเงินเป็นอย่างดี เพราะหนังสือเรื่อง Psychology of Money หรือ ภาษาไทยคือจิตวิทยาการเงิน ใช่ไหม ใช่สิ เสิร์ชให้กลัวข้อมูลผิดพลาดมากเลยอะ คือต้องขอโทษด้วยคือเราเราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเราก็แต่อยากให้คนอ่านหนังสือนะแต่ขอ ขอหาชื่อแป๊บหนึ่งนะ ปึ้ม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 หนังสือภาษาไทย จิตวิทยาว่าด้วยเงินโอเค Psycho Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ดีดีดีมากๆหนังสือเล่มนี้ไม่ได้แบบ เขาไม่ได้แบบบอกเทคนิค การรวยเร็วการอะไรเลยแต่ว่ามันคือการปรับให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วว่ากระแสการเงินมันเป็นยังไงทำไมเงินถึงเกิดตรงนี้ทำไมเงินถึงหายไปจากตรงนี้อะไรเงี้ย ก็ อยากให้ คนทำงานทุกคนมีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้มากๆครับ เอ่อ หนังสือไม่ได้หนา แต่ข้อมูลข้างในแน่นคุ้มค่าแน่นอน เราเองเราอ่านเป็นหนึ่งครั้งแต่ถ้ามีโอกาสก็จะอ่านเรื่อยๆอ่านเยอะๆเพราะสุดท้ายแล้วการ วางแผนการเงินที่ดีจะทำให้ชีวิตดี นะ ก็หนังสือเล่มนี้ดีมากๆไม่ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้เพราะ ลงดีเทลไป พูดตรงๆคือถ้าเราเอาเนื้อหาในหนังสือมาอ่านมามาพูดอ่ะมันก็ผิดวัตถุวัตถุประสงค์ที่เรา อยากให้คนอ่านหนังสืออ่ะต้องต้องขอโทษจริงๆถ้าแบบคาดหวังว่าเราจะเอาเนื้อหามาบอกเยอะขนาดนั้นแต่เราบอกไกด์ไลน์แล้วบอกว่าเล่มนี้มันดียังไงอะได้อันนี้เรายินดีมากๆแต่สุดท้ายอยากอยากให้อ่านหนังสือ ด้วยตัวเองนะครับหรือถ้า ไม่สะดวกจริงๆเราว่ามันก็มี อีบุ๊กหรือมีคนที่เขาแบบมามาอ่านหนังสือให้ฟังหรืออะไรเงี้ยหรือช่องอื่นก็ได้ที่เขา สรุปหนังสือแต่ จริงๆแล้ว อยากอยากให้อ่านเองนะมันเป็นประสบการณ์มันคือได้สมาธิได้อะไรด้วยครับ ก็น่าจะประมาณนี้กับ อี พี นี้กับหนังสือเล่มนี้ก็แนะนำมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้แนะนำหนังสือเล่มไหนหรืออยากให้พูดคุยหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้หรือ ดี เอ็ม มาก็ได้เรายินดีที่จะตอบใน ดี เอ็ม เหมือนกันนะครับอะไรที่คุยใน ดี เอ็ม เราเราก็จะคุยใน ดี เอ็ม แล้วเราเราจะไม่ใช่แบบอ๋อขอบคุณมากครับที่แนะนำหัวข้อเลยเดี๋ยวผมเอาไปพูดในเนี้ย มันก็ไม่อะ <laughs> แต่ก็ก็คือคุยใน ดี เอ็ม นี่แหละแล้วก็มีอะไรเราก็ยินดีที่จะคุยนั้นแต่ ท้ายที่สุดแล้วถ้า ไม่ไม่ consent เรื่องการให้เรามาทำเป็น อี พี แล้วก็เราก็จะไม่เอามาทำเป็น อี พี นะครับ สุดท้ายแล้วเราเราแค่อยากบอกว่า บางทีปัญหาของคนหนึ่งคนอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็ได้ถ้าถ้าเรามาแชร์กันแบบนี้เนาะ ก็โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมากๆวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ